สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับรายการ มิสเตอร์ Nicecracker อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกมมีชื่อว่า Toywars Online Thailand นะครับ ก็อ่าเพิ่งโหลดมานะฮะพอดีหลังจากที่อ่ามันอัพ patch ใหม่มันก็มีปัญหามั่งก็อย่างเช่น เอ่อผมจะลบอะไรอะตัวเกมเก่าแล้วจะติดตั้งใหม่ใช่ไหมลบไม่ได้อีกเออผมก็เลยต้องโหลดโปรแกรมมาก่อนแล้วค่อยลบมันอีกทีหนึ่งมันถึงจะลบได้นะฮะก็ หลังจากที่อัปเดตไปผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไปมั่งนะฮะแต่ก็ ที่แน่คือผมปิดปิดเสียง เอ่อเสียง music เนี้ยเอ่อเพราะผมไม่อยากไม่ค่อยอยากได้ยินเสียงมันสักเท่าไหร่แต่เปิดเปิดไว้แล้วกันสัก สัก อันนี้ก็ดังไปนะเอ้ยสักหกสิบพอ โอเคเออกดผิดโทษโอเคนะก็อ่า พอดีวันนี้เราก็จะมาหัวข้อกับตัวละครตัวใหม่กับโปรโมชั่นที่เติมแปดร้อยในเดือนอ่าเดือน เดือน <laughs> เดือนพฤษภาโอเคนะฮะแม่ไอตอนแรกกะจะนึกไปมิถุนาละอ่าก็ ถามว่าอ่าเติมตัวละครแล้วได้ได้เลยไหมก็ตอนนี้ถือว่าน่าจะเริ่มได้แล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องรอถึงเวลาถึงช่วงไหนช่วงไหนนะแต่พอดีถามว่าเฮ้ยพี่ไอเติมแปดร้อยเหรอพี่ไอขี้โกงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้อันนี้คือผมไม่ได้เติมนะผมไม่ได้เติม อ้าวพี่ไอใครเติมให้พี่ไอหรือเปล่าโอ้ไม่มีใครเติมให้พี่ไอครับอ้าวแล้วมาพูดถึงเรื่องตัวละครตัวใหม่ทำไม ก็เอ่อประเด็นก็มีอยู่ว่าอ่าพอดีผมรู้จักกับอ่าน้องคนนึงไม่รู้จักดียิ่งกว่ารู้จักเลยอ่ะเขาก็อ่าให้รหัสมาแล้วผมเนี่ยก็จะมา cast กับ เอ่อตัวละครตัวใหม่ของ Toywars นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เจ็ดเนอะหกหรือเจ็ดนะไม่รู้นะแต่แน่คืออ่าเติมมาแล้วแล้วก็นี่ครับไปที่ตู้จดหมายครับไปที่ของขวัญครับ แล้วมีนี่ครับเอ่อกล่องเหรียญสามเดี๋ยวผมจะรับมาไว้ก่อนนะรับมาไว้ให้น้องก่อนนี่ครับส่วนนี้คือการ์ดของเอ่อเอล เอลซ่ามันจะอ่านว่า อลิมันจะอ่านว่าอะไรไม่รู้นะฮะแต่มันเหมือนอะไรเอล Ellizia ป่ะเออ Ellizia แม่กว่าจะอ่านถูก นะฮะโอเครับมาเพราะน้องเขาบอกให้รับเลยผมผมผมถามน้องแล้วนะฮะโอเคมาเราจะมากดใช้กันเลยนะฮะก็อ่าได้ตัวละครตัวใหม่แล้วไหนเรามาดูซิ โอ้ตัวละครตัวใหม่ฮะนี่ครับ เราได้เห็นท่าแท้ของเธอแล้วนะรูปภาพ <laughs> รูปภาพในอันนี้สง่างามครับแต่ดูตัวจริงครับ โอ้ my god นะฮะ โอเคเดี๋ยว อาวุธ อาวุธมันแล้วแล้วเออตัวละครตัวใหม่มีเสื้อผ้าเปล่าอ่ะเช็คก่อนดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอเอ๊ะมันคล้ายๆเหมือนทรงผมไอ้ไอ้หมาคล้ายเหมือนตัวละครของไอ้ทิงเกอร์เลยเออไม่ใช่ทิงเกอร์ไอ้ซินดี้เออนะฮะโอเคก็มีเครื่องประดับนะฮะก็ผมก็จะอยากลองเล่นเหมือนกันว่าตัวใหม่มันมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวละครใหม่นั้นถามว่าแตกต่างจากตัวอื่นตรงไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายก็คือเอ่อรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะที่สง่าผ่าเผยนะ <laughs> อ่าเอามีท่าโอ้วนวนวนเกือบเกือบเกือบเห็นเกือบเห็นอะไรเสียอะไรวะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะฮะนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนตัวสักครู่นึงฮะน้องน้องจ๋าพี่เปลี่ยนอาวุธนะน้องอย่าว่ากันละเอ่อโอ้น้องเขาได้บอมนี้แล้วอิจฉา <laughs> อิจฉาแทนละผมสุ่มไม่ไม่ได้สักทีเนี่ยไอ้บอมบอมมหากาพย์เนี่ย <laughs> พุ่งหลายี่สิบเมตรนะฮะบอมแบบโคตรไวอ่ะเออนะฮะอ่าปืนกลส่วนไอ้น้องน้องเขาไม่ใช้ไอ้ปืนหยอดๆเหรอเออใช้นี้แล้วกันนะก็ผมไม่เคยเล่นตัวน้องเขาจริงนะผมไม่ไม่ได้แตะเลยผมแค่มาแบบว่าทุกครั้งเนี่ยผมจะ login แล้วก็จะแบบมารับของให้อะไรอย่างนี้แต่นี่คือผมจะมา cast แล้วก็มาเล่นด้วยนะฮะน้องอย่าว่ากันนะถ้าพี่ <laughs> ถ้าอย่าว่ากันเลยนะโอเคก็ตัวละครตัวใหม่เนี้ยมันจะอ่าบวกวิ่งให้สามอัตโนมัติเลยคือแบบว่าคือจุดเริ่มต้นมาคล้ายๆเหมือนเอ่ออะไรซิมอนแต่ซิมอนนี่จะบวกสิบหกมั้งบวกสิบหกสิบสามเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะสิบหกแหละแต่นี้จะบวกสามเลือดจะสองพันเหมือนเดิมฮะแต่ว่าอ่าจะบวกอ่าอะไรอะพลังป้องกันเรื่องเอ่อเรื่องระเบิดนะฮะก็จะป้องกันประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือว่าดีไหมถือว่าโอเคนะเพราะว่ากันเยอะเลยทีเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าค่อนข้างเสียเรื่องเอ่อความเร็วในการวิ่งนะแต่ผมยังไม่รู้ว่าเอ่อเธอนี่จะมีแบบชุดเซตหรือว่าชุดอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่านะผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ก็นะก็นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะทดสอบดูซึ่งที่ผมจะทดสอบนี้ไม่ได้ทดสอบอะไรหรอกโหมดที่ผมจะเล่นฮะนี่ครับโหมดที่แบบว่าโคตรคิดถึงครับ <laughs> โหมดที่โคตรคิดถึงฮะไม่ได้เล่นไม่ไม่มีห้องไหนแทบจะเล่นเลยครับเพราะโหมดนี้นะฮะแล้วเขาก็งงอีกเอ้ยทำไมชื่อห้องเป็นนี้แต่ทำไมคนถ่ายเป็นคนชื่อนี้ <laughs> ก็ต้องขออธิบายไว้ก่อนนะเผื่อบางคนอาจจะงงอาจจะสงสัยอาจจะเบลอๆอะไรกันแล้วแต่นะก็โอเคเดี๋ยวผมก็ถามว่ารอไหมผมไม่รอแล้วผมลุยเลยแล้วกันอืมทำไมโหลดนานจังแค่คนเดียวนะเนี่ยมันจะหลุดป่ะเนี่ยโอเคมาแล้วฮะกำลังรอสมาชิกคนมีศัตรูเนี่ยมันจะรอคนอื่นทำไมเออ
All evil shall be eliminated.
อุ้ยอุ้ยเสียงถือว่าเสียงเอ่อซาวนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะกับตัวละครตัวใหม่นะผมว่านะยิงไปที่ลูกตาจุดอ่อนของเขาอยู่ที่ลูกตานะยิงเข้าไปฮะยิงเข้าไปฮะอืมยิงเข้าไปเอออืมเฮ้ยปล่อยอะไรอ๋อเฮ้ยเจ้าแม่กระโดดกระโดดกระโดด บอมมาโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง เออแต่ว่าผมว่าดีนะเพราะว่า
Ammo!
เอลซ่าเนี่ยเวลาโดนยิงใช่ไหม แล้วไอ้เฮียเมื่อกี้มันเอาบอมยิงอ่ะเออดูดิเลือดลดนิดเดียวเองโอ้ผมว่ากันระเบิดเยี่ยมเลยนะฮะ อ้าวยิงโดนโอ้เฮ้ย อ้าวโดนนะ อ้าวมีแต่ปืนอย่างเงี้ยเหรอโอเคอ่ะยิงก็ยิงอ่ะยิงก็ยิงอ้าว โอเคปล่อยรุ่นน้องมาให้พี่ได้เก็บกระทรงกระสุนอะไร มาจะยิงให้หมด ยิงให้หมด ไม่ให้เหลือ โอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่ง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 
Take any mine.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออเออ
Shall be blessed again.
คุยคุยกันรู้เรื่องนะเข้าใจตรงกันนะทำไมไม่เอาเฮ้ยตัวจริง โอเคได้กระสุนแล้วฮะ
I shall be blessed again.
เก็บกระสุนอันนึงไว้ก่อนนะ เอื้อ เออ ตาย
No evil shall be safe from our wrath.
โอเค ออกออกผมอาจจะไม่เล่นนานนะอาจจะกากลงไปเยอะเลยนะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะที่ ต้องแจ้งภายหลัง อ่า พอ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 ก็จะ Why No แล้วก็เด้ง อ่า โอเคก็ เศร้าไหมถามว่าเศร้าไหมเศร้ามาก อะไรอ่ะยังไม่ทันจบเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย อะไรเนี่ยโอเคก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวคลิปใหม่ไม่รู้ว่าคลิปหน้านี้จะเป็นคลิปเกมอะไรก็รอรอดูและติดตามมันใครอยากขอเกมนั้นขอเกมนี้เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาแล้วผมจะพิจารณาว่าผมไหวผมพร้อมที่จะเล่นหรือเปล่านะก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมก็สวัสดีครับผู้ชมด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย